สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้โคกสีพามาเฮ็ดไก่ จริงๆ จริงๆ บ้านเฮาก็จะเป็นไก่อันไต้น้ำเนาะ แต่ว่าบ้านเฮา บ้านโคกสีนี่สิใส่หม้อนึ่งบ่ได้นะคะ เตามันใส่หม้อนึ่งบ่ได้ ก็เลยต้องใส่แบบ ก็เลยแบบเอามาเป็นแบบหม้ออบลมเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ใช้เวลาไม่นาน แค่ 20 นาทีนะจ๊ะ 20 นาทีก็สิได้กินเลยนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาบ่โดนนะคะ คือกับว่ามีอย่างหลาย เครื่องก็ง่ายๆ แบบมีหอมตะไคร้ หอมตะไคร้แล้วก็ข่านะคะ หอมตะไคร้ข่า ใบมะกรูดนะคะ เกลือ ผงชูรส ไผบ่กินผงชูรสก็บ่ต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผงชูรสนะคะ โอเค น้ำตาล เอ้ย น้ำปลานะคะ เกลือ เกลือประมาณช้อนชาหนึ่ง น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะนะคะ So อย่ามา อันผงชูรสนี่บ่ใส่ก็ได้นะคะ บ่ใส่รสดีอะ แต่บ่เป็นหยัง แต่ว่ารสดีกับผงชูรสมันก็อันเดียวกันละวะ คล้ายๆ กันนะคะ <coughs> โอเค สูตรโคกก็คือแบบว่าน้ำล้างโคกค่ะ ห้ามทิ้งนะคะ ต้องใส่ทุกครั้ง ถึงจะแซ่บนะคะ โอเค ไปดูกันเลย นี่ เทลงไปนิดนึง เพราะมันมีน้ำ เพราะมีน้ำมันจะได้บ่ไหม้นะคะ แล้วเราก็ทำให้มันเข้ากัน มีไก่ มีเครื่องใน แล้วก็ไก่นะคะ ไก่เป็นไก่บ้านนะคะ มีกึ๋นตับค่ะ กึ๋นตับไก่สามอย่างนะคะ คนให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเปิดการเจรจา 20 นาที โอเค นี่ค่ะ ให้มันเป็นไง โอเค วิธีเฮ็ดอันหม้ออบลมเนาะค่ะเนาะ วิธีทำหม้ออบลมเนาะ มันก็จะเป็นแบบ เราจะต้องตั้งไฟให้มันเดือดก่อนนะคะ ให้ไก่มันเดือดมันสุก มันไม่ได้สุกนะคะ แบบว่าให้มันสุกนะคะ แป๊บนึง <coughs> คือขั่วน่ะ แล้วเขาจะเอาอบ เขาจะไงปิดฝานะคะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตา โอเค เร่งไฟไปเลย คนด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ มันจะติดหม้อ มันจะไหม้นะคะ มันจะสุกไม่ทั่วเนาะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำหน่อยลง น้ำมันงวดอย่างนี้เนาะ น้ำมันแห้งไปอย่างเงี้ย เราก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จะใส่น้ำลงอีกครึ่งแก้วนะคะ ให้มันท่วม ไก่บ้าน ถ้าเยอรมันก็จะเรียกว่า เขาใช้ทำซุปนะคะ ไก่บ้านเนาะ มันจะเหนียว ไก่เหนียวค่ะ เราก็เอามาเป็น มันก็ทำไก่บ้าน เป็นไก่บ้านเอา โอเค หอม หอมเครื่องนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะเนี่ย โอเค ได้แล้ว ปิดก็เลย อย่างนี้นะคะ บ้านโคกมันจะมีตรงแดงๆอันนี้ขึ้นนะคะ ถ้ามันขึ้นเราก็ผ่อนไฟ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆสไตล์โคกสีกา อาหารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุกนะคะ พี่ๆจ๋า เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ไก่อบลม <laughs> นะคะ แซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า พี่ๆจ๋า น้องๆด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ